สวัสดีครับ อยู่ Mr. fastball เช่นเดิมนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ อยู่ Mr. fastball เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 test สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ Mr. fastball เช่นเดิมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมปิดไมค์อ่ะ เดี๋ยวผมมาลองไมค์อ่ะ เมื่อกี้ไมค์มันช็อต ตอนเล่น Minecraft เศร้าเลย สงสัยต้องลบคลิปทิ้งเหรอ ฮ่าฮ่า สวัสดีครับ โอเค ผมลองมาแล้ว เสียงใช้ได้ปกติ ส่วนที่เสียงมันดูช็อตๆได้ไหมครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ให้ตายเถอะ
I can guarantee that you're gonna win this game if you use star code Bandites.
โอ้โห เมาส์อย่างโอ้กอด แป๊บนึงนะ หาทำเลอ่ะ ว่างๆจะจัดโต๊ะคอมใหม่ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ทันแล้ว เกมมันจะจบแล้ว เขาได้มีดทองกันหมดแล้ว ปืนทอง รู้สึกแบบมันคุ้นๆนะ เฮ้ย ให้ เกียรติกันบ้าง
Yeah, that guy doesn't have a head anymore.
เพิ่งมาเล่นเว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห headshot ชิน headshot อยากเล่น PB เลย ให้ตายเถอะ แมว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  โอ้โห ตาย โอ้ย โอ้โห ดีนะ ตกใจ ตกใจ คิดว่าเขาเอามีดมาฟันเรา เราชนะปะ เราชนะหรือปะ ชนะหรือแพ้เอ่ย เต้นมาก อันด่านนี้เนี่ย สุ่มๆเลย
มีทั้งโค้กที่เป็นกระป๋องอลูมิเนียมนะฮะ
หล่อเท่ XD มันเต้น เพลงอะไรวะไม่ได้ยิน มา
I can guarantee that you're going to win this game if you use Star Code Bandites.
รีบเกิดฮะโอ้โห ปื นเป็นเม็ดก็คนดูมากฮะ โอ้โหปิวไม่ปิว โอ้ช่างมัน ไม่เอา ไม่เอา อ้าว ฆ่าได้นะเว้ย ไม่เกินไป อย่าบอกปืนไม่เปลี่ยน อ้าวมันพยาค่ะ มันยังไงวะเนี่ย โอ้ไม่บินโอ้บินอะไรวะเนี่ย โอ้ใช้ไม่เป็นเว้ย เฮ้ยยอ อยู่ โป้งฉึกฉึก กูได้คิวบ้างไหมเนี่ย โป้งฉึกฉึกโป้งฉึกฉึก ตายโป้งฉึกฉึก โป้งฉึกฉึก มาทดสอบไหมไม่เป็นไรเล่นหน่อยก็ได้ โอ้ เดี๋ยวตัดเป็น EP 0นั่น EP 0 โอ้กอด โอ้กอดโป้งฉึกฉึก โอ้ เอาปืนอะไรมาให้ข้าเล่นเนี่ย เกลียดปืนนี้ เขาบินกันทั่วฟ้าทั่วเมืองไทย โอ้โหผมโดนโกงอะครับ แม่งบินเป็นโนบิตะเลย กูบินมั่ง ยูฮู ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ เอฟเฟกต์เองด้วย โอ้ให้เกียรติผมกันบ้างสิ คุณให้เกียรติกันบ้าง คุณไม่ให้เกียรติผมก็ไม่ให้เกียรตินะ โป้งไม่ตาย หาย ว้าว ว้าวสุดยอดไปเลย ว้าว ว้าว มันจบง่ายอย่างวะ
ตอนนี้ห้องผมตีเสียงไฟเยอะ
เพลงอะไรวะ
ก็วันนี้นะครับผมก็มีโค้ก
ผมปิดลำโพงไปแล้ว
มีทั้งโค้กที่เป็นกระป๋องอลูมิเนียมนะฮะ
เพราะว่าเสียงมันรำคาญนะ ไม่ดิเสียงไม่ได้รำคาญเสียงสะท้อนเลยผู้ผิด มันดึกแล้ว ผมว่าจะลบคลิปนี้ทิ้งก็ได้ ใครจะไปรู้ หรือไม่ ลบดี
Get out there and win the game.
อ๋อเป็นมีดไม่ใช่หนังกระติก ใช่หรือ มันเลยเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โห มันยิงเป็นปืนกลเลย โป้ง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  headshot โอ้เปลี่ยนปืนโอ้โห จะบอกโอ้โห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  โอ้เกิน เดี๋ยวผม จะโชว์ ว่างโชว์แล้ว ไม่โชว์หน่อยก็ได้ ข้างหน้า2 นาฬิกา โอ้โห มันก็เปลี่ยนจุดเกิดสิครับ โอ้โหยิงไม่โดน อย่างนี้ตายแน่เรา
I'm so glad my head isn't as big as that guy's.
ใครกันแน่ที่ตาย แตกหนึ่ง โอ้ เปลี่ยนจุดเกิดอีกแล้วท่าน พิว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  headshot ชิน headshot เปลี่ยนจุดเกิดอีกแล้ว เดินอยู่นะ โป้ง ไม่ชนะแน่นอนเราอะ โป้ง โป้ง โอ้ ปืนอะไรเนี่ยมันอะยิงทีนัดด้วย โอ้โห ปิวเลย ยิงทีนัด อดกินเลย จะไปยิงกินเขาทันอะไรเนี่ย โป้ง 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 โป้ง
Yeah, that guy doesn't have a head anymore.
ลำโพงปิดอยู่ เลยไม่ได้เสียงปืน เลยตั้งเอฟเฟกต์เองเลย โป้งโป้งนะ โอ้ ตาย เกินไป แอดมิน โป้ง headshot ไม่ตรงไม่ตัดต่อแล้ว ลงอย่างเงี้ย โป้ง โป้ง ฉึกฉึกโป้ง โป้ง อีตังเม โป้ง โป้ง อีตังเม โป้ง โป้ง อันนี้คึดคืน อยู่คนเดียวเราต้องคึดคืนไว้ตลอดนะครับ แน่ แต่กินสวย โอ้ แสบตา แต่ก็เล่นต่อ โอ้ โป้ง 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 อีตังเม โป้ง โป้ง มันนะ โป้ง โป้ง โป๊ะ โป้ง ถ้ามันไม่นั่งมันก็ฆ่าผมได้แล้ว โอ้ โป้ง โป้ง ปล่อยเมาส์เลย วางเมาส์เลย ว่างเล่นแล้ว วางเมาส์ อีตังเม โป้ง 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 โอ้ ตายแล้ว โอ้ ตาย โอ้ โอ้ ไปเล่น Battlefield ไหมนะ อยากเล่นเกมยิงปืนอะ
Ooh, right in the dome.
อยากเล่นเกมยิงปืน โป้ง อ๋อทีมเราเกิด เหมือนผมจะไม่ได้ที่หนึ่งแล้วล่ะอย่างเงี้ยถ้าผมเล่นอย่างเงี้ย ถ้ายังเล่นอย่างนี้นะ Headshot จีน ใครมันจะไปรู้ว่าจุดเกิดตรงนั้นมันจะเป็นเหววะ โดนบ่อยนะโดนเกมหลอกบ่อย ผมหลอกตัว เองนะ
I'm so glad my head isn't as big as that guy's.
โอ้โห Feel the sun Feel the sun ถ้าไม่โดนก็น่าจะอีกนานในคิวเนี่ย หายหมด หายหมดเลย ไม่มีเลย เจอ โป้ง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 โอ้โหปืน ปวดหัวเลยอะ ผมไม่ได้ช่วยเหลือด้วยหรอ โป้ง ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ โป้ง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  โอ้โหลูกซองบ้านเนี่ย โอ้โหลูกซองบ้านใครยิงกลอย่างนี้ ตายดีกว่าเรา ถ้าคิดแบบ ชิวๆเลยนะไงทีมเราก็ชนะ ไม่คิดแบบ คนเดียวอะ แต่ โป้ง โป้ง โอ้ปิ้งเป้งปังปังปัง โอ้หมดอด ปังปัง โอ้แสบตา
I'm so glad my head isn't as big as that guy's.
ไม่ไหวแล้ว ง่วงนอนมาก แต่เราก็ต้องเล่นฮะเพื่อคนดูส่วนคนที่เราภาคภูมิใจฮะ ไม่มีสองห่วงหน่อยโป้ง อ้าวได้ช่วยเหลือไม่เป็นไรขอบคุณมาก พี่น้อง พี่น้องฮะ เราจะ สู้ไปด้วยกัน พร้อมไหม ไม่พร้อมไม่พร้อม เป้ง ไม่โดน โอ้อดกิน เจอเป้งเป้ง โอ้กอด โอ้ดูส แดนมีดโอ้ โอ้ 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 รอดมาได้ไงวะนะ ก็ขอบคุณลูกซองว่ะ โป้ง ตายซะ โป้ง
Headshot.
โหปืน
Go. Sorry. Yeah, that guy doesn't have a head anymore.
โหมัน เดี๋ยวปืนศัตรูก็แย่เหมือนกัน โป้งโป้งโป้ง เพื่อน เอามีดไปฆ่าใครอะ รอผม ที่สองก่อน ไม่สิ รอผมได้ของดีก่อน เฮ้ยเกินไปฆ่าใครไม่ได้ผมที่สามแล้ว โอ้ มันชักปืนอะไรของเองเนี่ย God damn it เจเปก โอ้โหคิวแรกคิวแรก เป็นบุญตาถึง พิษถึงขิงจริงๆฮะจังหวะนี้ ผมมันยิงที่นะอย่างงี้ นาทีทองฮะนาทีทองฮะ โอ้ อย่าให้มันเอาฟันมีดฆ่าได้ไม่ เขาอยู่ทีมเดียวกัน เราจะไปกดอะไรขึ้นกันแล้วกัน ทำดีมาก คนไทยเหมือนกันเราชมไป ย้ายเกมไหม ย้ายเกมเถอะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมกัน เดี๋ยวผมจะ เป็นเรียกว่าอะไรเดีย เล่นไปเรื่อยเลย เขาตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเล่นไปเรื่อย ไม่เอาดีกว่า สวัสดีครับ เพิ่งติดตามมาดูครั้งแรกครับ สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับชาว นิด อยู่ชาวอะไรดีวะ ชาวแล้วกันชาว เช้าเลยอย่างเงี้ย สวัสดีคนดูมาใหม่ด้วยนะก็กดติดตามกด ไลค์ กด dislike กดอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำ ใน ช่องผมนะครับ ช่องผมไม่เป็นไรมากนะเป็นมิตรแก่คนดูนะฮะ ห้องนอน นี่เพิ่ง3 ทุ่มเอง3 ทุ่มก็บ้าแล้ว5 ทุ่มแล้วเนี่ย เล่นสักอีก2 ตา เจ็บใจ ไลฟ์สดไหมครับแล้วไม่ช็อต โอ้ ว้าว สุดยอดไปเลย แบ็กซอสนะฮะ แบ็กซอส พี่อายุเท่าไหร่ โอ้ ผมอายุ 12 ครับ ผมเป็นติ่งพี่อะไรดีวะ พี่มาลีนะ ติ่งพี่มาลีครับ ผมโตไปผมอยากเป็นพี่มาลีครับ ฮ่า ฮ่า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  ไลฟ์ได้วะ ได้ ย้ายเกมฮะ เราเล่นไปเรื่อยฮะ อยู่กับ EP เล่นไปเรื่อยฮะ เริ่มไปเลยฮะ ใช่บอ ลืมไป ฝันดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ 6 ขวบเลยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ 6 ขวบนี่อยู่ป.อะไรวะน่ะ ไม่อยากเชื่อว่าเซิร์ฟจะหาห้องเร็วขนาดนี้ เกาหัวแก่ๆกันแล้ว โหเมาส์ Roblox ก็เร็วเร็ว มาเกมนี้โคตรช้า เสียงเกมดังไหม ไม่ดังเลย ใช่ นายทำดีมาก
Friendly UAV inbound.
เอา ให้ตายเถอะกินอะไรเข้าไปนะรู้สึกตัวตอน แล้วว่า หนีเข้ามา เข้าไป ตายตรง
Few seconds left.
เกินไป ผมจะไม่ให้คุณฆ่าผม เจอกันครับ
Coordinates code check.
คนดูที่น่ารัก
Firing friendly artillery.
ตายเถอะแสบตา อ๋อ
Enemy missile
บ๊อบง่วงนอน
Approaching UAV.
ตายสอง ไปพี่สวยสวยพี่มาลี เสียงเกมดังมาก โอเคครับ ผมไม่สามารถ control เสียงได้เลยฮะ โอเคมันดังยังไง ปิดลำโพง <laughs> ฟังพูดไม่รู้เรื่อง ปิดลำโพงไปแล้ว คือไม่ได้ยินแล้วเสียงเกมมันดังขนาดไหนกลัวเสียงมันสะท้อนไง เหลือแต่คนดูแล้วล่ะ คนดูต้อง ใช้จิต จารณญาณในการรับชมแล้วล่ะ โอ้ จบแล้ว ไม่ต้องเล่นแล้ว ให้ผมทิ้งระเบิดก่อนก็ได้ โอ้ย ขี้เกียจแล้ว ไปเข้าห้องน้ำแล้วนี่ คนดูอยู่ต่อไหม ทิ้งให้คนดูอยู่คนเดียวแล้ว เดี๋ยวผมไปแล้ว ไปเขาเดี๋ยวมา คือผมปิดคลิปเลยดีกว่า ผมปิดคลิปเลยดีกว่า ขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยววันนี้ผมไปแล้ว ให้ตายเถอะ